ก็โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมา test Huawei Nova 5T ที่ผมใช้ทำ YouTube ในช่องเก่ามาแล้วก็มาช่องนี้ด้วย ก็ใช้งานมา1ปีแล้วก็จะมา test Pubg ดูว่าแบตยังอึดอยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังเล่นลื่นอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้แบตทั้งหมด 74% ก็เดี๋ยวเราไป test กันเลยก่อนอื่นไปดูกราฟิกก่อนว่ามันปรับได้ขนาดไหนละ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้ ไปติดไอ้ ROV กับ Coin Master แต่มันมีใหม่ เอ้ย มันมีมาใหม่ไง มันมีอันนี้มา ซึ่งเราก็ปรับได้นะครับนี่ ไม่รู้มันได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไป test เลยสูงสุดเลย เมื่อก่อนมันมีสูงสุดแค่ HDR HD อันนี้ก็จะเป็น Ultra HD นะครับ โอเค ปรับละ เดี๋ยวไป test ในโหมดฝึกซ้อมดีกว่า เอาสนามรบด่วนแล้วกัน ไปคนเดียว ก็อันนี้ผมบันทึกเสียงภายนอกแล้วก็เสียงภายในไปด้วย ก็ถ้ามันมีเสียงกดเสียงอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมาลอง test ให้ดูว่า1 map กี่นาที แบตลดไปเท่าไหร่ ปรับไอ้กราฟิกสูงสุด โอเคไปเลย ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน แต่ผมก็เล่นล่าสุดเมื่อ 3-4 วันที่แล้วมันก็จะแบบลื่นที่ว่าทดสอบอันนี้ก็จะมาอัดคลิปไปด้วยแล้วก็ทดสอบให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันยังโอเคอยู่หรือเปล่า ก็ถ้า Pubg เล่นได้เกมอื่นๆก็ไม่ต้องห่วง ยังไงก็ลื่น ROV ก็ปรับได้สุด ตอนนี้ราคามันก็ไม่แรงแล้วนะครับ ตัวนี้ ดูกราฟิกดิ โอเค กราฟิกตั้งเป็นอันนี้ เฮ้ย ตอนนี้ราคาก็ไม่แรงมาก หาจับต้องได้ น่าจะเหลือไม่เกิน 7,000 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองไปหาดูในเน็ตหรือตามร้านมือถือก็ได้มือสองอะไรประมาณนี้ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นเครื่องในเรทราคาที่ว่าถูกอะแล้วแบบสเปคโอเคที่สุดละ ถ้าไม่เน้นเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะ แต่ว่า เรื่องกล้อง ไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องเกมนี่ โอเคเลย คิดปืนไม่ได้ ปืน หนีดิ โดดไปอย่างเท่แต่ปืนไม่มีนะครับเมื่อกี้ ปืนนี้ดีกว่า ขึ้นมาแน่ อ้าว ไม่ขึ้น ตอนนี้สโคปก็ไม่มี การดักบันไดยังใช้ได้ผล ไม่ได้ใส่หูฟังไม่รู้เลยว่าอยู่ทิศไหน แม่สูตรนี้มันดีจริงๆ ตอนนี้แบตลดไป 4% แล้วนะครับ ค่อนข้างกินแบตนะ ปรับกราฟิกสุด ตึกนี้แน่นอน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เราต้องวิ่งแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จ เสร็จ โอ้โห เรียบร้อย ได้เฉย อูซี่ยังคงดีเหมือนเดิม ก็โอเค 1 เกม 11 นาที แบตลดไป เยอะอยู่นะ แบตลด 4 5 6 6%นะครับ ก็ปรับกราฟิกสูงสุด แต่ปกติผมก็ไม่เล่นขนาดนี้อยู่แล้ว จะปรับแค่ดีแล้วก็อันต้า มันก็จะทำให้เราเล่นได้นานขึ้น ก็จะเล่นได้ประมาณสัก3ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมง ก็โอเค คลิปนี้ก็มาทดสอบ Pubg ให้ดู ก็ถ้าใครอยากให้ทดสอบเกมไหนเพิ่มก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็โอเค คลิปนี้ไปละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ